สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีธนูนะคะ ดูตามชาร์ตนะชาวราศีธนูนะคะคือผู้ที่เกิด 16 ธันวาคมถึง 15 มกราคม อาจารย์อิงโหราศาสตร์ไทยนะคะถ้าใครทราบลัคนาก็สามารถดูได้นะคะ ขออนุญาตสับไพ่เปิดดวงให้กับชาวราศีธนูเป็นดวงครึ่งปีหลังนะคะก็คือตั้งแต่กรกฎาคม 64 ไปถึงธันวาคม 64 นะคะ ไพ่ Judgment ไพ่ Star ราชาถ้วย ราชินีเหรียญ ไพ่ The Moon The Empress 6ไม้เท้า 1เหรียญ ราชินีถ้วย2เหรียญ8ถ้วยแล้วก็7ดาบนะคะ พลังงานไพ่สำหรับชาวธนูไพ่ตำแหน่งตัวตนนะคะก็ แปลความหมายไพ่ center ได้ไพ่ Judgment และอีกตำแหน่งหนึ่งที่มีผลก็ไพ่ Empress นะคะ ปัญหาของชาวธนูเนี่ยอาจารย์มองที่ไพ่8ถ้วยกับ The Moon แต่ตำแหน่งตัวตนดีนะคะอาจารย์มองว่าปัญหามีทางออก นะคะ ถ้ามองเนี่ยอาจจะเป็นปัญหาในแง่ของลูกน้องบริวาร นะคะลูกน้องบริวารการทำงานเนี่ยนะคะ ระวังแบบไพ่7ดาบนะ ระวัง ของหายหรืออะไรที่ทำให้เราเดือดร้อนเพราะเรื่องลูกน้องก็ได้ นะคะอย่าไว้วางใจถ้ากรณีเรื่องที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงิน ของมีค่าหรือว่าเรื่องของ เอกสารข้อมูลอะไรก็ได้นะคะที่เป็นเรื่องที่เราจะต้อง เก็บไว้ให้แบบมิดชิดหรือให้ใคร แบบล่วงรู้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยต้องระมัดระวังมากอะไรที่มันเป็นสิ่งสำคัญนะอันเนี้ยมันแปลว่าถูกขโมยถูก อะไรได้นะคะเพราะว่าไพ่เจ็ดดาบเป็นหัวขโมยใช่ไหมแล้วมีไพ่เดอะมูน นะคะเป็นสิ่งที่อาจจะเกิดความเสียหาย8ถ้วยนะ3ใบนี้อาจารย์เลยเตือนเรื่องของ ลูกน้องบริวาร อาจจะทำให้ชาว ธนูเดือดร้อนได้ด้วยนะคะอันนี้ต้องระวังให้มากนะคะ แต่ไพ่ตัวตนดีเนี่ยอาจารย์ก็เลยมองว่าถ้าเรารอบคอบเราระมัดระวังมันก็อาจจะไม่เกิดเหตุการณ์ประมาณนั้นก็ได้นะคะแต่ต้องอยู่ที่ว่าคุณสามารถเอาไพ่เนี่ยไปเป็นไกด์ไลน์ในชีวิตของคุณแล้วคุณเชื่อแล้วคุณแบบระมัดระวังอาจารย์มองมันก็จะไม่มีสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะคะ เราเตือนไอ้ที่มันเป็นปัญหาก่อนนะคะ ในเรื่องของการงานค่ะไพ่6ไม้เท้านะคะแต่ตำแหน่งการงานเนี่ยนะคะ เป็นไพ่เดอะมูนก็แสดงว่ากังวลในเรื่องของการงานนะคะ อาจจะมีความคิดอยากเปลี่ยนแปลงโยกย้ายไพ่ Judgment ก็แปลถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงได้การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆไพ่1เหรียญราชินีเหรียญเกิดขึ้นแต่เหมือนยังลังเลอยู่อาจจะเกรงใจที่ทำงานเดิมเกรงใจเจ้านายอยู่ก็ได้นะคะแต่แล้วในที่สุดอาจารย์มองว่า ชาวราศีธนูเนี่ยมีโอกาสที่จะเปลี่ยนงานนะคะ ช่วงตั้งแต่สิงหากันยาเนี่ยคุณมีเกณฑ์ได้งานและเปลี่ยนงานเซ็นสัญญางานใหม่ได้สำหรับใครที่มีความรู้สึกอยากเปลี่ยนนะคะอยากเปลี่ยนเพราะอยู่แล้วอึดอัดอยู่แล้วไม่ตอบโจทย์ชีวิตในเรื่องของรายได้เงินเดือนผลประโยชน์ความก้าวหน้าอันนี้โอเคเลยเปลี่ยนเลยตามที่คุณคิดนะคุณสามารถเปลี่ยนได้ไม่ต้องไปลังเลนะคะไพ่ The Moon กับ2เหรียญอาจจะบอกว่าลังเลอยู่อะไรประมาณนี้แต่คุณสามารถที่จะ move นะคะ8ถ้วยนะคะ6ไม้เนี่ย move ออกไปเพื่อทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นไพ่ Judgment ก็คือการเปลี่ยนแปลงด้วยไพ่ Star แปลว่าเทกับสิ่งเดิมๆนะคะถ้าเป็นเรื่องงานก็จะแปลดีแบบนี้หรือบางคนอาจจะมีเกณฑ์โอกาสที่จะได้ รับตำแหน่งใหม่นะคะตำแหน่งสำคัญแล้วก็ทำให้คุณต้องย้ายไปไกลบ้านก็เป็นไปได้เหมือนกันแต่เป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี ฉะนั้นก็ควรที่จะต้องรับโอกาสนั้นนะคะสำหรับชาวธนูนะคะแล้วก็ในเรื่องของการเงินตำแหน่งการเงินคุณเป็นไพ่ราชาถ้วยแล้วมีไพ่เหรียญอยู่นะคะเพราะฉะนั้นไพ่เหรียญ1เหรียญเหรียญมันใหญ่นะคะก็ต้องแปลว่าการเงินคุณต้องมั่นคงตำแหน่งราชาและขยายด้วย Empress ซึ่งเป็นตำแหน่งตัวตนของคุณเพราะฉะนั้นการเงินนะคะตั้งแต่เดือน สิงหาเป็นต้นไปแต่เดือนกรกฎาอาจจะฝืดๆอยู่นะอาจจะมีเรื่องภาระหนี้สินโน่นนี่นั่นที่จะต้องบริหารจัดการอยู่นะคะพอ สิงหากันยาเป็นต้นไปดีเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันอาจจะแปลว่ามีลูกค้าหน้าใหม่ๆมีรายได้หรือมีผลประโยชน์เข้ามาในเดือนตั้งแต่สิงหากันยานะคะหรือใครว่างงานอยู่ก็จะได้งานในช่วงเดือนนี้ได้ด้วย นะคะแต่มิถุนาก็ไปสมัครได้นะคะก็จะเริ่มไปทำงานจริงๆนะคะก็ในเดือนกรกฎาในเดือนสิงหาก็ได้นะคะ ประมาณนี้ถ้าเดือนที่ผ่านมาพอเราพูดล่วงหน้าเนาะมิถุนาคุณก็เริ่มหางานเลย คุณมีเกณฑ์ได้งานอยู่แล้วแต่ไปทำจริงๆย้ายจริงอาจจะอยู่ในเดือนสิงหานั่นเองสำหรับชาวธนูนะคะไม่ว่าจะเป็นการย้ายเพราะเราย้ายเราลาออกเองหรือเป็นเพราะ เจ้านายหัวหน้าหรือต้นสังกัดคุณสั่งให้คุณย้ายเพื่อที่มันจะดีขึ้นกว่าเดิมในแง่ของความเหมาะสม ในแง่ของผลประโยชน์ของคุณเองในเรื่องของตำแหน่ง นะคะอาจารย์มองตำแหน่งผู้หลักผู้ใหญ่ยังสนับสนุนอยู่นะคะ ยังสนับสนุนคุณอยู่อย่างแน่นอนนะคะแม้ว่าจะเป็นไพ่8ถ้วยแต่อย่าลืมว่ามีไพ่สตาร์แถวเนี่ยแปลว่าผู้ใหญ่สนับสนุนและตำแหน่งผู้ใหญ่ก็ถือว่าดีด้วย นะคะก็ยังให้การสนับสนุนให้สปอนเซอร์ สำหรับชาวธนูอย่างแน่นอนถ้ามองก็มองในแง่ดีในเรื่องของงานเรื่องของเงิน นะคะทีนี้มาพูดในเรื่องของความรักบ้างความรักเนี่ยนะคะถ้าใครที่เป็นคู่มีครอบครัวหรือเป็นคู่กันตกลงปรงใจกันเป็นคู่ไปแล้วเนี่ยนะคะอาจจะมีเหตุที่จะ เข้าใจอะไรกันผิดก็ได้นะคะอะไรก็ตามที่เราไปเห็นแล้วมันไม่ได้ชัดเจนเป็นแค่เหมือนกับคิดมากไปเองหรือสันนิษฐานไปเองเนี่ยอย่าเอามาแบบทำให้ตัวเองต้องทุกข์นะ บางครั้งไม่ใช่เหมือนที่เราคิดก็ได้อาจารย์มองมันไม่ได้ เรื่องเลวร้ายหรอกตราบใดที่เรายังเห็นถ้ามองในเรื่องของความรักตำแหน่งความรักเป็นราชินีเหรียญมันแปลถึงความมั่นคงนะคะแล้วไพ่ตัวตนคุณเป็นเอ็มเพสขยายด้วยตำแหน่งราชาคุณก็ยังมั่นคงต่อกันในเรื่องของความรักเพราะนั้นอย่าไปเชื่อคำพูดของคนโน้นคนนี้ ทำให้เหมือนยุแยงตะแคงรั่วทำให้คุณกับคนรักเนี่ยผิดหมางน้ำใจกันเข้าใจกันผิดกลายเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นเอาอะไรถ่วงหูไว้อย่าหูเบานะคะ ต้องฟังคนรักตัวเองเท่านั้นฟังเขาอธิบายเหตุและผลไม่ใช่ฟังคนโน้นคนนี้พูดแล้วเชื่อไปเลยอย่างก็ไม่ใช่นะคะอันนี้ต้องระวังการเข้าใจผิดเพราะฟังคำพูดของคนอื่นหรือไปเห็นอะไรข้อมูลที่เราคิดเองเออเองอาจจะเป็นปัญหากันนะคะ ส่วนคนโสดอาจจะแปลว่ามีเกณฑ์นะคะ ตำแหน่งบุตตะเป็นไพ่สตาร์แต่อาจารย์สามารถโยงไปอย่างนี้ได้แปลว่าคนโสดนะอาจจะเป็นคนที่เคยอกหักผิดหวังมายัง ซึมเศร้าในเรื่องของความรักแต่ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปคุณจะเข้มแข็งคุณจะ เขาเรียกว่าเปลี่ยนตัวเองได้คุณพร้อมที่จะเดินออกมาจากความเศร้าความเหงาที่มัน กัดก่อนกินใจคุณมานานจน ไม่มีอะไรที่จะดีขึ้นต่อไปนี้คุณจะเป็นคนใหม่ละ คุณจะมุ่งมั่นกับเรื่องของอนาคต เรื่องของความก้าวหน้าของคุณนะ สำหรับคนโสดอาจารย์มองประมาณนั้นนะมีคนเข้ามาก็คุยได้ นะคะแต่ถ้ามองถึงขั้นว่าคนโสดจะลงเอยไปสักปีนี้มันก็ค่อนข้างจะยากเพราะฉะนั้นอาจารย์มองคนโสดอาจจะไปโฟกัสในเรื่องของเงินของงานมากกว่าแต่คุยได้นะคะคุยได้ นะคะสำหรับปีนี้นะก็มีคนเข้ามาคุยก็คุยไปแต่ จริงๆแล้วก็อยากให้โฟกัสในเรื่องของงานของเงินมากกว่านะคะสำหรับชาวธนูนะคะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะอาจจะต้องระวังในเรื่องของระบบถ้าคนสูงอายุก็คือเบาหวานไขมันความดันเข่าขาไม่ดีอันนี้ต้องระวังถ้าอายุน้อยๆอาจารย์มองไม่น่าจะเป็นประเด็นนะคะเพราะตำแหน่งตัวตนก็ยังดีแต่ตำแหน่งอยู่ตำแหน่ง3ใบมันก็อยู่บนพื้นฐานดวงชะตามันก็อาจจะมี แบบนี้ได้นะคะเรื่องปัญหาของสุขภาพแบบนี้ได้นะคะแต่ไม่ได้มีอะไรถึงขั้นรุนแรงนะคะแล้วไพ่หนึ่งเหรียญเข้ามาอาจจะมีโชคใหญ่ๆเรื่องของบ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์ได้ในช่วงตั้งแต่สิงหากันยาใครไปเดินเรื่องเกี่ยวข้องกับแบงก์ กู้เงินทำสัญญาเนี่ยอาจารย์มองว่าทำสัญญาได้ นะคะไพ่หมายเลข2ทุกใบจะคือข้อมูลสัญญาเอกสารได้ทำได้นะคะตั้งแต่สิงหากันยามีเกณฑ์ได้บ้านได้รถได้ที่ดิน ซื้อได้อะไรประมาณนี้มีเกณฑ์ดีๆอย่างแน่นอนสำหรับ ชาวธนู ในช่วงครึ่งปีหลังถือว่าจะดีขึ้นนะคะ ก็ขอพรกับเจ้าแม่กวนอิมได้ด้วยนะคะเผื่อดวงคุณแบบจะได้อะไรที่มันเร็วขึ้นมากกว่านี้นะคะขอให้โชคดีทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ